ไม่มีเลือดออกตามไรฟัน ดีจังเลย
ลูกผักบุ้งกินข้าวได้แล้วลูก
ค่ะ อุ๊ย มีผักของโปรดอีกแล้ว ชอบจังเลย อย่างนี้ต้องกินให้หมด อ้ำ
น้องๆรู้ไหมคะว่าการกินผักมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ในผักจะมีเจ้าวิตามินและเกลือแร่ เมื่อร่างกายเราดูดซึมเจ้าวิตามินและเกลือแร่ไปใช้ จะทำให้น้องๆตาสวย ผิวสวย และร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ
จะเปิดแล้วนะ <laughs> จะเปิดตาแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าวตาสวยโดนใจ
อยากผิวสวยแบบผักบุ้ง กินผักช่วยได้นะคะ อือ ร่างกายแข็งแรง
นอกจากนี้ผักยังช่วยให้การขับถ่ายของน้องๆง่ายขึ้นอีกด้วยนะคะ
ฮึบ เฮ้ย สบายจังเลย กินผักแล้วถ่ายง่ายจริงๆ
ลูกผักบุ้งเข้าห้องน้ำเสร็จหรือยังลูก
ค่ะ
ผักบุ้ง
คุณแม่
เมื่อกี้เห็นลูกบอกปวดท้อง ไปเข้าห้องน้ำมาหายหรือยังลูก
หายปวดแล้วค่ะคุณแม่ หนูถ่ายคล่องสบายท้องมากเลยค่ะ
เห็นไหมลูก เป็นเพราะลูกกินผักเลยช่วยให้ลูกถ่ายคล่องขึ้น แถมผิวพรรณยังสวยใสด้วยนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ ต่อไปนี้หนูจะกินผักเยอะๆเลยค่ะ งั้นหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ โอ้ ลืมไป เพื่อนๆมากินผักกันเถอะ
เห็นไหมคะน้องๆ ผักมีประโยชน์หลายอย่าง ทำให้น้องๆ ตาสวย ผิวสวย ร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคเลือดออกตามไรฟัน และช่วยให้น้องๆขับถ่ายง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าลืมมากินผักกันนะคะ